มีคนสอบถามมานะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศชื้นฝนตกแล้วก็จะเป็นหวัดได้ง่ายๆ เวลาเป็นหวัดทีก็จะมีเสมหะมาก แล้วก็ป่วยเป็นระยะเวลานานเป็นไข้ด้วยนะครับ วันนี้มีวิธีแก้นะ ช่วงที่อากาศเย็นอากาศชื้นเนี่ยจะเกิดปัญหาคือเชื้อโรค เชื้อราอะไรเงี้ยก็จะแพร่พันธุ์ได้ง่าย ฉะนั้นแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็จะ สร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน ดังนั้นก็จะภูมิไวนิดเดียวเนี่ยเขาก็จะมีอาการเป็นไข้แล้ว แล้วก็มีอาการเสมหะเยอะเพื่อจับของเสีย แล้วก็มีอาการไอบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจะทำยังไงให้เราไม่เป็นไข้บ่อยๆ ไม่ป่วยบ่อยๆนะครับ อันที่หนึ่งการแก้ไขนะครับ ต้องเลี่ยงของเย็นๆครับ อะไรที่มีความเย็นเช่น น้ำเย็น น้ำแข็ง นมวัว ชาเย็น เออ น้ำอะไรที่มันเย็นเจี๊ยบๆ เช่นน้ำผักปั่นพวกนี้ เลี่ยงไปก่อน ยิ่งกินมันก็จะยิ่งเย็นชื้น ปอดเย็นชื้นก็จะติดเชื้อได้ง่าย ก็จะเป็นมีอาการเป็นไข้นะ แล้วก็มีเสมหะเยอะนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือว่านอกจากเลี่ยงของเย็นแล้วก็ต้องเพิ่มความอุ่นนะครับ วิธีการคือให้ทานน้ำอุ่นครับ กินน้ำอุ่นวันละประมาณ สองถึงสาม แก้วต่อวันนะครับ น้ำอุ่นเนี่ยก็จะช่วยในการเพิ่มความอุ่นให้กับปอด เพิ่มความอุ่นให้กับช่องท้อง แล้วก็ไล่ความชื้นออกไปด้วย ทานประมาณ สองถึงสาม แก้วต่อวันก็ใช้ได้นะครับ ข้อที่สามก็คือว่าจำเป็นจะต้องเพิ่มธาตุไฟ มนุษย์เราเนี่ยมีธาตุไฟหลักๆอยู่ที่หัวใจครับ ทำไงก็ได้ครับให้หัวใจทำงานเยอะ เช่น แกว่งแขน เดินเร็ว เอ่อ ไปวิ่งบ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งยกเวท เออ นะครับ แต่ต้องยกเร็วหน่อยนะ ธาตุไฟในตัวนะ ก็จะเริ่มมากขึ้น แล้วรู้ได้ไงว่าธาตุไฟเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มมีเสมหะถูกขับออกมาได้ง่ายนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่มีน้ำมูกอะไรเยอะๆ เสมหะก็จะน้อยลงในตอนเช้านะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าไปหาอะไรก็ได้ที่มีความร้อน มาประคบอก เออ ประคบช่องท้องเวลาที่ท่านเนี่ย มีปัญหาเรื่องเสมหะเยอะ มีปัญหาเรื่องตัวเย็น จมูกเย็น แล้วก็เป็นไข้ได้บ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็หาอะไรมาประคบหน่อยจะช่วยได้นะครับ คราวนี้มาดูสมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่ช่วยได้เมื่อมีอาการที่เป็นไข้บ่อยๆ ติดเชื้อหวัดบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากเป็นหวัดไม่มีอยากมีเสมหะเยอะๆเนี่ยนะครับ จะใช้สมุนไพรได้บ้างอะไรได้บ้างนะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็ทุกบ้านผมว่ามีอยู่แล้วนะ ก็คือกระเทียมนะครับ การกินกระเทียมเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กลีบเล็กนะ ต่อวันเนี่ยช่วยได้ หรือถ้าเป็นแคปซูลเนี่ย เอ่อให้กิน หนึ่ง เม็ดพอนะครับ แคปซูลกระเทียมส่วนใหญ่จะค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว กินแค่ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารวันละ หนึ่ง มื้อประมาณ สิบ นาที ก็จะช่วยได้นะครับ กระเทียมเนี่ยก็จะมีสารอะลิอิน อะลิซินนะครับ ช่วยในการลดการติดเชื้อของไวรัส แล้วก็แบคทีเรีย ถ้าติดเชื้อน้อยลง การเป็นไข้ก็จะน้อยลงได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ช่วยเพิ่มธาตุไฟให้กับร่างกายได้ด้วย คนที่ต้องเลี่ยงคือคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดนะ พวกนี้ก็จะทำให้เลือดใสเกินไปถ้ากินกระเทียมบ่อยๆนะครับ กินเล็กๆน้อยๆในมื้ออาหารพอได้นะ สมุนไพรตัวถัดมานะครับ ก็คือตรีผลานั่นเองนะครับ ตรีผลาเนี่ยจะมีสมอไทย สมอพิเภก แล้วก็มะขามป้อมนะครับ โดยเฉพาะมะขามป้อม สมอไทยเนี่ยจะมีวิตามินซีสูง มันจะมีรสฝาดๆเปรี้ยวๆ วิตามินซีเนี่ยมีฤทธิ์ก็คือว่าจะช่วยทำให้ ภูมิคุ้มกันเช่นเม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถต้านเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียพวกนี้ได้เก่งขึ้นด้วย ถ้าติดเชื้อหรือเป็นไข้ก็จะเปลี่ยนแป๊บเดียว แล้วก็หายนะ
Wow.
กินก็คือ สอง เม็ดตอนตื่นนอน สอง เม็ดตอนก่อนนอน ช่วยให้นอนหลับดีด้วยนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ ก็คือน้ำมันหอมระเหยครับ น้ำมันหอมระเหยเนี่ยได้จากน้ำมันหอมระเหยมะกรูด น้ำมันหอมระเหยจากเลมอน พวกนี้จะได้จากเปลือกนะ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้สดชื่นดี ร่างกายผ่อนคลาย ร่างกายที่ผ่อนคลายเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันที่กำเริบเนี่ยลดลงมาด้วยนะครับ และที่สำคัญคือน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด เลมอน หรือแม้กระทั่งมะนาวเนี่ยนะครับ จะช่วยต้านเชื้อหวัด ต้านเชื้อไวรัสได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นใช้สมุนไพรทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ จะเหมาะกับหน้าฝน แล้วก็หน้าหนาวที่มีอากาศ ชื้นๆ หนาวๆ เย็นๆ แบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่ติดเชื้อโรคได้ง่ายๆนะครับ